เอาเรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้หา ผลหารของลบ 45.05800 นะครับหารกับจำนวนลบของ 0.0002 นะครับ สังเกตไหมครับว่าเครื่องหมายเป็นลบทั้งสองอันเลยนะครับนะ ผลหารออกมาก็ต้องเป็นบวกอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาตอนนี้ปัญหาของเราอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่ตัวหารนั้นจะต้องเป็นอะไรครับเป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับก็คือจะต้องเป็นจาก 0.002 ต้องกลายเป็น2นะถึงจะเอามาหารกันได้นะอย่างง่ายดายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่ม แปลงตัวนี้ก่อนนะทำยังไงครับ เรามาดูเลยครับว่าเราต้องเอาอะไรมาคูณนะครับ ตั้งหนึ่งเลยนะนับเลยครับว่ามีต้องใช้0กี่ตัวถึงจะเลื่อนตัวนี้ให้กลายเป็น2ได้1 2 3 4ต้องเพิ่ม0ไป4ตัว1 2 3 4นะครับคูณแสดงว่าเราเอาตัวนี้นะครับมาคูณทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวตั้งและตัวหาร นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับตอนนี้ หารกับเท่าไหร่ครับ หารกับลบ2เห็นไหมครับ นะแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เราลอกเลขมาเลยนะครับลบ45นะลบ45 0 5 8นะ0 0ไม่ต้องนะเพราะว่าอยู่ด้านหลังถูกไหมครับแล้วตรงนี้นะครับ นะต้องดูให้ดีนะครับถ้า0 0ด้านหลังทศนิยมเนี่ยตัดทิ้งเลยนะครับนะแล้วใส่ตัว0ตรงนี้1 2 3 4อีก4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับ นะดูให้ดีนะครับตรงนี้นะครับแล้วคราวนี้เรามาดูว่าทศนิยมจริงๆเนี่ยมันมีกี่ตำแหน่งนะนับเลยครับ1 2 3นะ3ตำแหน่ง1 2 1 2 3นะ3ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้ว่าอะไรครับ ว่าอะไรครับ ว่า เราจะต้องเอาอะไรมาหาร นะตรงนี้ลบทิ้งเลยนะ ลบทิ้งเลย เราจะเห็นชัดเลยครับ ว่าตอนนี้เราเอา ลบ 450,000นะ450,580นะครับหารด้วยลบ2นะหารด้วยลบ2นะ เดี๋ยวเรามันตั้งหารกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาตั้งหารกันแล้วนะครับนะเราเอา2ตั้งนะครับหารด้วย450580นะครับตัวนี้นะครับเครื่องหมาย ลบหารลบก็ต้องได้บวกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะตรงนี้เป็นบวกอยู่แล้วเรา2หาร4นะ2 2 4 นะ224นะครับ นะแล้วชัก5ลงมาใช่ไหมครับนะ2อะไรครับ224เหมือนกัน นะ224แล้วเศษ1นะ เอาสัก0ลงมา250นะครับ250อันนี้ เป็นลงตัวแล้วนะก็ชักอะไรมาครับชัก5ลงมา224 224นะครับเหลือเศษ1นะ ชักอะไรครับชัก8 298 298นะลงตัวพอดีนะครับตรงนี้ยังมี0อีกตัวก็ใส่0ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ2 2 5 2 9 0นะ ไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ยากที่สุดของข้อนี้ก็คือเราต้องมองให้ออกนะครับว่าเราจะเลื่อนทศนิยมแบบไหนนะ ให้ถูกต้องนะครับศึกษาดีๆครับในข้อนี้ น่าจะออกข้อสอบได้เยอะนะครับ